เดี๋ยวรอผมแป๊บแล้วพี่ เราจะไม่เล่นด่านอื่นเลยเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีห้องดิ มีห้องเหรอ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมลอง test ระบบก่อนแป๊บนึง ผมขึ้น stream อยู่
ร้องดิน้องๆเมียฉันหลวง เอ๊ะ
ห้องอะไรนะ147ใช่ไหม
56 56 56โน A3SFUBK
เออ
NOGD ตรงนี้แหละ สมหวังโดย A3S พาเปิด K นี่คืออะไรวะ คู่เหรอ
คู่
ห่วย ดูดิแป๊บ เดี๋ยวมา
User joined your channel.
ครับ
เหรอ
ไปสมัครที่ไหนเนี่ย
ปินนะ
โรงงานอะไร
งั้นเชื่อม robot
มันรับเหรอเคยไปแล้วมันไม่รับนี่ที่มันเป็นอะไรมูลอะใช่ไหม
รับแล้ว ก็มันเพิ่งเปิดรับเนี่ย
ไม่ไปสัมภาษณ์แล้วมันไม่ผ่านอะ ที่ไปตอนนั้นอะ
ไม่รู้ว่าไปตอนไหนอะ
ผมเคยไปมาแล้วซ่อมมูลอะที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเลเซอร์อะ เครื่องเหมือนเครื่องปั๊มเลเซอร์เครื่องซ่อมเครื่องแบบ
ไม่รู้อะเขาบอกไม่ต้องสัมภาษณ์อะพี่ไปก็รอโทรเรียกเริ่มงานเลยอะ
ไม่ต้องรอสัมภาษณ์เลยเหรอ
ไม่
มารับอะไรรับอันนี้รับช่างเหรอหรือว่าอะไร
รับนี่พนักงานฝ่ายผลิตนี่แหละ ฝ่ายผลิตนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
มันทำแล้วผลิตแล้ว
ก็เชื่อมไง
เชื่อม robot เหรอ
ฮะ
ใช่
เหี้ยแม่งยิงทะลุควันเลยอีสัตว์
ผมไม่ได้เข้าไปเลยพี่ปรับภาพจอไม่ได้
มันมีอะไรดีไหมล่ะอยู่นะ
ไม่มีอะก็ปกติอะ มี เงิน เบี้ยขยันให้ทุกอาทิตย์เงินสด อาทิตย์ละเท่าไหร่วะ800หรือเปล่า
มันไม่ถามหาอะไรเลยเหรอรอโทรเรียกเริ่มงานเลยเหรอ
ใช่ ตรวจสุขภาพ ทุกอย่างอะซื้อ safety ซื้อเสื้อผ้าตรวจสุขภาพ ซื้อเสื้อ
มันรับแล้วมันรับเยอะใช่ไหม
นะใส่ safety เบอร์อะไร
safety เบอร์42ครับพี่
เอาเปล่าพี่มีคู่หนึ่ง
นั่นนะดิ เดี๋ยวรอให้มันได้ก่อนพี่ไอชิบหาย มันก็รอโทรเรียกอยู่เหมือนเดิมอะแต่บอกว่าได้เลยไม่รู้ว่ายังไงเขาบอกว่า รอวันเริ่มงานให้
ใช่คนสมัครเยอะเหรอวะ
พี่ก็ไม่รู้ จะว่ายังไง
อยู่ปีไหนปีหนึ่งเหรอ
เป็นหนึ่ง
ยิงกูแทบตายเพื่อนโดนยิงกูไปสี่นัด <laughs> โคตรหนาไอ้สัตว์บอดี้80
ไปท็อป10นะไปมาแล้วเขาบอกไม่รับคนมีรอยสักนอกร่มผ้า ไปหามาแล้วในเครือเป็นพนักงานอะไอ้เหี้ยเรื่องเยอะ
โรงงานมันดีอะ
ไม่รับคนที่มีรอยสักนอกร่มผ้า หายากหางานมีรอยสักลอกลมผ้า